เราเข้าไปอยู่ในร้านเตี๋ยวรูแล้วผมร้านนี้มันเป็นไงคะ
ด้วยความที่หนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วร้านนี้ก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอร่อยมากมันเป็นร้านที่แบบทั้งเด็กสาธิตประสานมิตรด้วยแล้วก็รวมไปถึงแบบคนในมศวอะไรเงี้ยก็จะรู้จักกัน
อืม อ่า ผมของอาไอเป็นบะหมี่
มีหมูหลายๆหมูแล้วก็ลูกชิ้นหมูรวมกันค่ะ
ไม่ผักไม่งอกไม่กระเทียม
ใช่ อันนี้บะหมี่เส้นเปาะ
บะหมี่ป๊อก
บะหมี่เปาะ
อืม
นี่นะคะ
เสียงใหม่ละ นี่นะคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ เฮ็ด
อะไรวะของผมนะครับผมเป็นเส้นเล็กแห้งใส่ทุกอย่างนะฮะจะมีตับมีไส้มีหมูตุ๋นมีหมูชิ้นมีลูกชิ้นนะครับอะไรสิ่งที่พี่ชอบมากนะเนี่ยคือ การกินก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วเขาแบบใส่เหมือนซีอิ๊วดำมาให้
อ๋อ
ไป
ตัว
อืม ถือว่าปรุงมาให้แล้วมีความหวานนิดๆเค็มเปรี้ยวนิดๆเผ็ดมาให้แล้ว คุณผู้ชมมาเนี่ยต้องชิมก่อนปรุงจริงๆรสชาติเขาค่อนข้างจัดจ้านเข้มข้นอยู่แล้วใครที่มาแล้วกินเครื่องในได้อยากให้กินเครื่องในเพราะเมื่อกี้ตัวไส้กับตัวตับอะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยมากเปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดเสาร์อาทิตย์เรียกว่าเป็นร้านที่เกิดมาเพื่อคนที่เรียนทำงานแถวๆนี้จริงๆ